6 โมงเช้า 2 นาทีนะฮะอยู่กับรายการทันข่าวเช้านะครับมาติดตามประเด็นทางด้านต่างประเทศกันบ้างนะครับพูดถึงสหรัฐกันบ้างปกติเนี่ยถ้ามีข้อเสนอหรือว่าคำตัดสินอะไรต่างๆของสหรัฐอเมริกาออกมาเนี่ยคือมีทั้งผู้ที่เห็นด้วยกับไม่เห็นด้วย
ครับ
แต่รอบนี้นะฮะสำหรับที่ราบสูงโกลันเนี่ยดูเหมือนว่าสหรัฐจะโดดเดี่ยวพอสมควรเพราะว่าทั้งผู้นำชาติอาหรับเองหรือว่าทางผู้นำของทางฝั่งยุโรปเนี่ยต่างไม่เห็นด้วยนะฮะกับการที่ทางสหรัฐอเมริกานะครับยกย่องนะฮะคือให้ที่ราบสูงโกลันเนี่ยเป็นของอิสราเอลจากเดิมเนี่ยเป็นของซีเรียเพราะว่ามันต้องไปดูเรื่องของประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเนี่ยเดิมทีคือมันเป็นของซีเรียมาอย่างยาวนานหลายร้อยปีด้วยกันนะครับซึ่งแน่นอนฮะในช่วงที่ผ่านมามีการประชุมสุดยอดสันนิบาตอาหรับที่ตูนิเซียนะครับทางผู้นำชาติอาหรับก็ร่วมกันประณามสหรัฐที่รับรองให้ที่ราบสูงโกลันเป็นของอิสราเอลโดยผู้นำชาติอาหรับร่วมกันประณามท่าทีของสหรัฐนะครับในการประชุมสุดยอดสันนิบาตอาหรับที่กรุงตูนิสเมืองหลวงของตูนิเซียเมื่อวานนี้ระบุว่าเสถียรภาพในตะวันออกกลางขึ้นอยู่กับการสร้างรัฐปาเลสไตน์ด้วยโดยผู้นำกลุ่มประเทศอาหรับกำลังเผชิญแรงกดดันในการคัดค้านการรับรองของสหรัฐขณะเดียวกันนะครับก็ยังคงมีความขัดแย้งในภูมิภาคซึ่งรวมถึงข้อพิพาทบริเวณอ่าวอาหรับความแตกแยกเกี่ยวกับบทบาทของอิหร่านสงครามในเยเมนแล้วก็ความไม่สงบในแอลจีเรียแล้วก็ซูดานด้วยซึ่งเลขาธิการสหประชาชาติอันโตนิโอ
อืม ครับ
กูเตเรสก็บอกในที่ประชุมนะครับว่าการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งในซีเรียไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามจะต้องรับรองว่าซีเรียจะมีอำนาจอธิปไตยเหนือดินแดนของตัวเองซึ่งรวมถึงการครอบครองที่ราบสูงโกลันซึ่งทางหัวหน้าฝ่ายนโยบายต่างประเทศของสหประชาชาติเฟเดริกา โมเกรินีก็กล่าวสนับสนุนคำแถลงของนายกูเตเรสนะครับโดยเธอบอกว่าการเมินเฉยต่อมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเกี่ยวกับที่ราบสูงโกลันไม่ใช่วิธีการแก้ไขปัญหานะฮะ ขณะที่ในกลุ่มของผู้นำของทางชาติอาหรับอย่างทางสมเด็จพระราชาธิบดีซาลมานบินอับดุลอาซิสแห่งซาอุดีอาระเบียก็ตรัสกับกษัตริย์พระองค์อื่นประธานาธิบดีและนายกรัฐมนตรีของอาหรับว่าซาอุดีอาระเบียไม่ยอมรับอย่างสิ้นเชิงนะครับกับมาตรการใดๆก็ตามที่ส่งผลกระทบต่ออำนาจอธิปไตยของซีเรียเหนือที่ราบสูงโกลันทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยซาอุดีอาระเบียก็มีความสัมพันธ์อันดีกับทางสหรัฐอเมริกาเขาก็ยังไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอนี้นะฮะโดยประธานาธิบดีเบจีคาอิชเอสเซฟซีของตูนิเซียก็บอกว่าผู้นำอาหรับเนี่ยต้องทำให้แน่ใจว่าประชาคมระหว่างประเทศจะเข้าถึงความสำคัญของปาเลสไตน์ที่มีต่อชาติอาหรับขณะเดียวกันก็มีการประท้วงในกรุงตูนิสระหว่างการประชุมโดยผู้ประท้วงต่างโบกธงชาติซีเรียและก็ปาเลสไตน์นะครับพร้อมทั้งเรียกร้องการรับรองให้เยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของปาเลสไตน์ก่อนที่จะกระทบกระทั่งกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเป็นเวลาสั้นๆตอนนี้เนี่ยคือสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็มีประเด็นขัดแย้ง ข้อพิพาทกันนะฮะกับสองฝั่งด้วยกัน ก็คือทางปาเลสไตน์หนึ่งนะฮะเรื่องของนครเยรูซาเล็มที่ไปยกย่องให้เป็นเมืองหลวงของทางอิสราเอลนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงไปทางปาเลสไตน์เนี่ยเขาก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของซีเรียสำหรับตัวของที่ราบสูงโกลันเนี่ยแหละฮะที่ยังคงเป็นปัญหาณเวลานี้ที่ไปยกให้อิสราเอลเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นคำรับรองจากทางสหรัฐอเมริกาแต่เพียงฝ่ายเดียว
ครับนะไม่มีใคร เห็นด้วยอยู่แล้วล่ะนะฮะอ่ะยังอยู่ที่สหรัฐฮะแต่ว่าขยับไปที่ชายแดนหน่อยนะครับที่ชายแดนเนี่ยนะครับเรื่องของสหรัฐกับเม็กซิโกประเด็นที่เกิดขึ้นหนีไม่พ้นผู้อพยพ
ค่ะ ครับ
นะฮะตรงจุดนั้นเนี่ยทีนี้ปัญหาก็คือว่า ผู้อพยพหลั่งไหล ไม่หยุดนะฮะทางการของสหรัฐเองเนี่ยก็ออกมาขู่ว่าเดี๋ยวจะปิดชายแดนระหว่างสหรัฐแล้วก็เม็กซิโกนะครับเพราะว่าหลังจากที่ตัดความช่วยเหลือประเทศในภูมิภาคอเมริกากลางแล้วก็ต้นเหตุเนี่ยนะครับทำให้ผู้อพยพเนี่ยหลั่งไหลเข้าไปยังสหรัฐอย่างต่อเนื่องโดยนายมิกซ์มาวานีหัวหน้าเจ้าหน้าที่ทำเนียบขาวเขาพูดในรายการ This Week ทางสถานีโทรทัศน์ ABC เมื่อวานนี้บอกว่าด้วยข้อจำกัดต่างๆนานาเกี่ยวกับความมั่นคงชายแดนเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐก็จะทำทุกทางนะครับที่ทำได้และถ้าการปิดด่านชายแดนคือคำตอบ
ครับ
เขาก็จะทำ เพื่อความมั่นคงทางชายแดนแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขณะเดียวกันนะครับนางเคลลี่แอนคอนเวย์ที่ปรึกษาทำเนียบขาวก็ให้สัมภาษณ์กับรายการ Fox News Sunday ระบุว่าสถานการณ์ที่ชายแดนเนี่ยมาถึงจุดสูงสุดแล้วก็บอกว่าประธานาธิบดีเนี่ยจริงจังกับการบอกว่าจะปิดชายแดน โดยเมื่อวันศุกร์นายทรัมป์เนี่ยออกมาระบุว่าจะปิดชายแดนที่ติดกับเม็กซิโกในสัปดาห์นี้นะครับถ้าหากว่าเม็กซิโกเองไม่หยุดยั้งผู้อพยพที่ผิดกฎหมายที่หลั่งไหลเข้ามายังสหรัฐนอกจากนี้เนี่ยทรัมป์ยังกล่าวหาโดยไม่มีหลักฐานด้วยว่าประเทศในอเมริกากลางเนี่ย มีการจัดตั้งคาราวานผู้อพยพให้เดินทางไปยังสหรัฐแต่ยังไม่มีที่ปรึกษาของทรัมป์คนไหนให้รายละเอียดเฉพาะเจาะจงหรือว่าเรื่องของช่วงเวลาที่จะทำการปิดชายแดนนะครับ สิ่งที่ถูกพูดถึงเรื่องของการปิดชายแดนพูดมาต่อเนื่องแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆคนที่เป็นเจ้าหน้าที่ของทำเนียบขาวเขายืนยันว่า
ครับ
โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพูดอย่างเอาจริงเอาจังนะคราวนี้
อืม
ถ้าหากว่าเม็กซิโกยังปล่อยให้ผู้อพยพเนี่ยไหลเข้ามาสหรัฐต่อเนื่องแบบนี้เนี่ยนะฮะแล้วก็มามีปัญหาอยู่ที่บริเวณชายแดนเนี่ยถ้า ทางเม็กซิโกไม่ช่วยเนี่ย จะปิดแน่ๆจะปิดอาทิตย์นี้แหละ
ครับ
นะแต่ไม่รู้ว่ารายละเอียดในเบื้องลึกเบื้องหลังเนี่ยจะว่าอย่างไรจะเมื่อไหร่อย่างไรรัฐบาลสหรัฐเขาระบุว่ามีปัญหาในการรับมือกับจำนวนผู้ขอลี้ภัยจากอเมริกากลางที่เพิ่มมากขึ้นในไม่กี่วันที่ผ่านมาโดยเมื่อวันเสาร์เนี่ยสหรัฐตัดความช่วยเหลือเอลซัลวาดอร์โกเตมาลาและก็ฮอนดูรัสที่มีผู้อพยพจำนวนมากไปสหรัฐนะฮะพอไปตัดการช่วยเหลือแล้วเนี่ย
อืม ฮะ
มันก็ยิ่งส่งผลทำให้เส้นทางของผู้อพยพที่จะเข้ามายังสหรัฐเนี่ยมากขึ้น
ประธานาธิบดีเนี่ยทรัมป์เนี่ย จริงจังมาก
ครับ
จริงจังเพราะว่านโยบายที่เขามีการหาเสียงไว้เนี่ยทำตามนั้น
คือเขาพูดมาตลอดแต่ทีนี้เนี่ยการคาดการณ์อย่างสื่อเองการคาดการณ์ก็พยายามจะคาดการณ์ว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆไหมแต่ทุกครั้งเนี่ยมันไม่มีข้อมูลแล้วก็ปัจจัยที่ส่งเสริมแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ของทำเนียบขาวถึง2คนให้ข้อมูลตรงกันว่า
ครับ
เขาซีเรียสมากคราวนี้
เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะเด็ดขาด
ครับ
แม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้างเรื่องของรัฐสภาบ้างไม่ผ่านบ้างหรืออะไรก็ตามแต่พยายามที่จะผลักดันอย่างเต็มที่นะฮะ ก็เป็นประเด็นในช่วงที่ผ่านมาพูดถึงประธานาธิบดีทรัมป์สหรัฐบ่อย
เดี๋ยวตามดูน่าจะมีความเคลื่อนไหวตลอดทั้งสัปดาห์นี้แหละ
ถูกต้องฮะต่อประเด็นนี้นะครับมาที่เกาหลีเหนือกันบ้างนะฮะออกมาเรียกร้องให้มีการสอบสวนเหตุโจมตีที่เกิดขึ้นนะฮะที่สถานทูตเกาหลีเหนือในกรุงมาดริดนะครับในช่วงของปลายเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับจริงๆก็ล่วงเลยมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว
ครับ
นะฮะแต่ว่าล่าสุดนะครับมีการระบุว่าเป็นการก่อการร้ายที่รุนแรงนะฮะโดยกระทรวงการต่างประเทศของเกาหลีเหนือออกมาระบุเมื่อวานนี้นะครับว่าการโจมตีสถานทูตเกาหลีเหนือในกรุงมาดริดของสเปนเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์เป็นการโจมตีที่รุนแรงของกลุ่มก่อการร้ายแล้วก็เรียกร้องให้มีการสืบสวนสอบสวนถือว่าเป็นครั้งแรกที่เกาหลีเหนือออกมาแสดงความเห็นอย่างเป็นทางการนับตั้งแต่เกิดเหตุนะครับโดยเกาหลีเหนือเนี่ยระบุว่ามีการเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดถึงข่าวลือว่าทางสำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐหรือว่า FBI และกลุ่มต่อต้านเกาหลีเหนืออยู่เบื้องหลังการโจมตีดังกล่าว โดยทางสำนักข่าว BBC ระบุเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับว่ากลุ่ม Cheollima Civil Defense ที่มุ่งหวังจะทำลายระบอบคิมจองอึนในเกาหลีเหนือ ออกมาอ้างนะครับว่าอยู่เบื้องหลังเหตุโจมตีดังกล่าวด้วยโดยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทางการสเปนมีการออกหมายจับสากลต่อผู้ต้องสงสัย2รายเจ้าหน้าที่ระบุว่าหลบหนีไปยังสหรัฐแล้วนะครับ โดยในการโจมตีครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมีการจับตัวเจ้าหน้าที่ทูตเป็นตัวประกันที่ชั้นใต้ดินก่อนแล้วก็ใส่กุญแจมือพร้อมกับปิดปากนะครับแต่ว่ามีหญิงคนหนึ่งเนี่ยหลบหนีออกทางหน้าต่างได้แล้วก็ขอให้ผู้คนในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือก่อนที่จะมีผู้เข้าไปแจ้งความ โดยเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ชื่อว่าเอเดียนฮงชางปลอมตัวเป็นนักการทูตเกาหลีเหนือแล้วก็บอกกับตำรวจนะครับว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ขณะที่ทางสำนักข่าว AP ระบุว่าผู้ก่อเหตุมีทั้งหมด 10 คนพวกเขาเนี่ยมีการขโมยฮาร์ดไดรฟ์คอมพิวเตอร์แล้วก็เอกสารของสถานทูตไปด้วยเช่นกัน โดย BBC เนี่ยระบุว่าพวกเขามีการแบ่งออกเป็น 4 กลุ่มและหลบหนีไปทางโปรตุเกสสำหรับนายฮงชางมีสัญชาติเม็กซิกันแต่อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับมีรายงานว่าเขาเนี่ยมีการติดต่อ FBI 5 วันหลังเกิดเหตุด้วยเช่นกัน ส่วนสื่อสเปนก็มีรายงานโดยอ้างอิงแหล่งข่าวใกล้ชิดว่าปฏิบัติการดังกล่าวมีการวางแผนมาเป็นอย่างดีและดูเหมือนว่าผู้โจมตีรู้ว่าต้องการมาเพื่อเอาอะไรไปเจ้าหน้าที่สเปนสงสัยว่าหน่วยข่าวกรองสหรัฐและพันธมิตรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับก็ยังเป็นการโทษกันไปกันมาอยู่นะฮะทางฝั่งเกาหลีเหนือเนี่ยก็มองว่าเป็นเรื่องของการก่อการร้ายรวมทั้งก็ไม่รู้เนี่ยตั้งข้อสงสัยแหละ
อืม ครับ
ว่าสหรัฐอาจจะมีส่วนในการเกี่ยวข้องหรือเปล่านะครับมาขโมยข้อมูลเอกสารต่างๆไป
อืม ครับ
นะครับ
อ่ะขยับไปดูที่ฮ่องกงหน่อยคุณผู้ชมครับล่าสุดฮ่องกง พี่น้องประชาชนคนฮ่องกงออกมาเดินประท้วงกันนะฮะการประท้วงในครั้งนี้เนี่ยเขาออกมาเรียกร้องไม่ให้มีการแก้ไขเรื่องของกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดน โดยตอนนี้เนี่ยหน่วยงานท้องถิ่นเขากำลังจะดำเนินการแก้ไขตัวกฎหมายนี้นะเขาก็เลยออกมาเรียกร้องกันว่าอย่าแก้ไขกฎหมายนี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวจะกระทบไม่ใช่แค่คนฮ่องกงเท่านั้นแต่ว่าเดี๋ยวมันจะกระทบต่อนักธุรกิจ
ครับ อืม อืม
ที่แน่นอนล่ะเข้าไปในฮ่องกงก็เข้าไปลงทุน
ครับ
เรื่องใหญ่เรื่องแรกคือเรื่องของการลงทุนหวั่นว่าจะกระทบต่อการเป็นเมืองลงทุนของฮ่องกงโดยคนฮ่องกงเนี่ยเขาออกมารวมตัวการประท้วงจำนวนมากทีเดียวนะครับเดินไปตามท้องถนนเพื่อต่อต้านแผนการแก้ไขกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนของหน่วยงานท้องถิ่นเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะทำให้เสรีภาพส่วนบุคคลเนี่ยถูกริดรอนไปแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกเดี๋ยวจะกระทบกับสถานะของเมืองที่เป็นศูนย์กลางทางธุรกิจระหว่างประเทศผู้ร่วมประท้วงเนี่ยเขาออกมาเดินขบวนแล้วก็ตะโกนสโลแกนแล้วก็ถือป้ายข้อความต่อต้านไม่อยากให้มีการแก้ไขกฎหมายนี้นะครับซึ่งจะทำให้ผู้บริหารเนี่ยมีอำนาจในการส่งตัวผู้ลี้ภัยไปยังเขตอำนาจศาลที่ไม่ได้อยู่ในกฎหมายปัจจุบันซึ่งรวมไปถึงจีนแผ่นดินใหญ่แล้วก็ไต้หวันด้วย คนที่เป็นผู้จัดการประท้วงเขาบอกว่ามีผู้เข้าร่วมประท้วงเนี่ยประมาณสัก 12,000 คนนะครับขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเองเนี่ย มาดูแลผู้ประท้วงเนี่ยนะฮะบอกว่ามีผู้ประท้วงอยู่ที่ 5,200 คนตัวเลขตำรวจกับตัวเลขทางกลุ่มผู้ประท้วงไม่ตรงกัน
ครับ
นายจิมมี่แซมนะครับมาจากกลุ่มรณรงค์เพื่อสิทธิมนุษยชนของฮ่องกงเขาบอกกับสำนักข่าวรอยเตอร์บอกว่าข้อตกลงส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยไม่ได้กระทบต่อชาวฮ่องกงเพียงอย่างเดียวแต่ยังส่งผลกระทบต่อชาวต่างชาติที่เข้ามาอาศัยอยู่ในฮ่องกงหรือว่าเดินทางผ่านฮ่องกงด้วยเขาแสดงความกังวลว่ากฎหมายเนี่ยจะส่งผลทำให้สหรัฐเพิกถอนสถานะพิเศษทางการค้าของฮ่องกงได้ในที่สุด ขณะที่คนนี้ฮะโจชัวหว่อง
ครับเอ
นักเคลื่อนไหวที่คนไทยรู้จักกันดีนะครับเพราะว่า
อืม
เราก็นำเสนอ ตอนที่เขา
พูดถึงข่าวหลายครั้ง
มีการประท้วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะฮะซึ่งโจชัวหว่องเนี่ยเขาบอกว่าสถานการณ์เลวร้ายที่สุดคือบรรดานักเคลื่อนไหวจากฮ่องกงถูกจำคุกที่จีนแผ่นดินใหญ่
ใช่
โดยรัฐบาลฮ่องกงระบุเมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่าจะมีการเสนอการแก้ไขกฎหมายไปยังสมาชิกสภานิติบัญญัติภายในวันที่ 3 เมษายนโดยการปรับแก้เนี่ยถูกต่อต้านอย่างหนักจากสมาชิกนิติบัญญัติจากนักกฎหมายก็ด้วยจากองค์กรด้านสิทธิก็ด้วยรวมไปถึงภาคธุรกิจก็ไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขนี้นะครับ
ครับอืม
เนี่ยก็เลยเป็นที่มาทำให้มีการรวมตัวกันออกมาประท้วงแต่ไม่รู้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยวันที่ 3 เมษายนที่เขาจะดำเนินการเสนอเรื่องนี้เพื่อพิจารณาเนี่ย
อืม
มันจะหยุดได้ไหมเพราะอีกแค่วันสองวันเองนะฮะ
ครับ เหลือเวลาน้อยนะครับไม่กี่วันนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะครับช่วงหน้ามาติดตามเรื่องของการร่วมกันดับไฟทั่วโลกเนี่ยเขาพร้อมใจกันนะฮะในช่วงของ
ครับ
Earth Hour นะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับ
ครับ ก็มีกิจกรรมนะฮะเพื่อร่วมกันรณรงค์ประหยัดไฟเพื่อสิ่งแวดล้อมเช้านี้เดี๋ยวขอบคุณอาจารย์ล่ามภาษามือหน่อยนะครับอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นรายการอาจารย์ธัญพรปองทองนะครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะช่วงหน้ากลับมาติดตามประเด็นข่าวที่น่าสนใจกันต่อครับ
ครับ